กิดเหตุการณ์ระทึกช่วงค่ำเลยไฟไหม้โรงพยาบาลรามาธิบดีบริเวณอาคารผู้ป่วยต้องอพยพหนีกันจ้าละวัน
โรงพยาบาลเป็นที่พึ่งของคนป่วย แต่วันนี้พวกเขากลับต้องการที่พึ่งเช่นกัน
เห็นข่าวก็คือที่โรงพยาบาลเอ่อมีปัญหาเรื่องไฟไหม้อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยเออตั้งใจที่จะมาทำอยู่แล้ว
โรงพยาบาลสำคัญมาก คือถ้าสมมติว่า ไม่มีพื้นที่โรงพยาบาลอะไรเงี้ย คุณหมอก็ทำงานไม่ได้ คนไข้ก็ไม่มีพื้นที่แบบที่จะพัก
CPF เชื่อว่าคำว่าให้ไม่มีสิ้นสุด วันนี้เราขอเป็นอีกหนึ่งพลัง ช่วยคืนพื้นที่รักษาผู้ป่วยให้กลับมาเต็มที่อีกครั้ง
ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านที่มีจิตศรัทธานะฮะมาบริจาคไม่ว่าจะเป็นที่รามาธิบดีหรือว่าจุดบริจาคที่ต่างๆ ครั้งนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับ ผมคิดว่าเราเองก็คงต้องพยายามทำงานนะฮะเพื่อตอบแทนความไว้วางใจและความช่วยเหลือที่ทางประชาชน แล้วก็ทางสังคมเนี่ยให้กับรามาธิบดีอย่างเต็มที่ครับ
CPF ยืนหยัดเคียงข้างโรงพยาบาลรามาธิบดีมากว่า ยี่สิบ ปี และคุณก็เป็นส่วนหนึ่งของพลังแห่งการให้ได้
คนละไม้คนละมือมาช่วยกัน